ข้อคิดธรรมะดีๆ จากหนังสือฉลองหนึ่งร้อยปีชาตกาลพระพรหมมังคลาจารย์ปัญญานันทภิกขุวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เสนอตอน ไม่ยึดเสียเลยก็ไม่ทุกข์ ไม่ยึดเสียเลยก็ไม่ทุกข์ เวลาใดที่เราเป็นทุกข์ เราก็ต้องพิจารณาว่าที่ได้เกิดความทุกข์นี้เกิดเพราะอะไร เพราะเราไปยึดถือว่าเป็นของเรา เป็นของฉันนั่นเอง ทรัพย์ของฉัน สามีของฉัน ภรรยาของฉัน บ้านของฉัน รวมไปถึงประเทศของฉัน มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ ถ้าใครไปยึดอย่างนั้น ความทุกข์มันก็เพิ่มขึ้น ยึดถือของน้อย ทุกข์มันก็มีปริมาณน้อยหน่อย แต่ถ้าใหญ่ก็มีปริมาณมาก ยึดมากก็ทุกข์มาก ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย แต่ถ้าเราไม่ยึดเสียเลยก็ไม่ทุกข์ การไม่ยึดก็คือมีปัญญา มีปัญญารู้เท่าทันในสิ่งนั้นตามสภาพที่เป็นจริง คือรู้ว่าอะไรอะไรมันก็มีแต่เพียงสามเรื่องเท่านั้น คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป สภาพมันเป็นเช่นนั้นอยู่ตลอดเวลา อย่าไปจับเอาตอนใดตอนหนึ่งของสิ่งนั้นว่าเป็นตัวเรา เป็นของเรา เราก็ไม่มีปัญหา ไม่ต้องมีความทุกข์เพราะเรื่องอย่างนั้น